สวัสดีครับ ในโลกยุคดิจิทัลที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราอีกต่อไป เกมเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่สนุกสนาน มีชีวิตชีวา และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนได้อย่างยอดเยี่ยม ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียน ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการสร้างเกมการเรียนการสอนด้วย Canva AI กันครับ
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการสร้างเกมการเรียนการสอนด้วย Canva AI การใช้เกมเป็นสื่อการสอน ช่วยเสริมสร้างแรงจูงใจ และกระตุ้นผู้เรียนให้มีส่วนร่วมมากขึ้น เมื่อผสานกับความสามารถของ Canva AI คุณครูสามารถออกแบบเกมได้อย่างรวดเร็วและสวยงาม โดยไม่จำเป็นต้องมีทักษะการออกแบบมาก่อน สามารถเลือกประเภทของเกมที่เหมาะกับวิชา เช่น เกมจับคู่คำศัพท์ เกมตอบคำถามแบบเลือกตอบ เกมจำลองบทสนทนา เกมแนวแพลตฟอร์ม ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาในการสร้างเนื้อหา ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เพิ่มความสนุกและความน่าสนใจให้การเรียนรู้ และยังสามารถปรับเปลี่ยนได้ง่ายตามความต้องการ
ขั้นตอนการสร้างเกมการเรียนการสอนด้วย Canva AI สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดก่อนที่เราจะเริ่มสร้างสรรค์งานใด ๆ นั่นคือ การกำหนดแนวคิดและเป้าหมายของเกมของเราให้ชัดเจนครับ 1. กำหนดหัวข้อหรือเนื้อหาหลัก เกมนี้จะสอนเรื่องอะไร เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ 2. ระบุกลุ่มเป้าหมาย ใครคือผู้เล่น เด็กประถม วัยรุ่น หรือผู้ใหญ่ เพราะแต่ละกลุ่มมีวิธีเรียนรู้และความสนใจที่ต่างกันครับ 3. ตั้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ผู้เล่นจะได้อะไรจากเกมนี้ ต้องการให้เข้าใจแนวคิด ฝึกทักษะ หรือแก้ไขปัญหา 4. เลือกประเภทเกม เกมของเราจะเป็นแบบไหน เช่น เกมจับคู่ เกมทายปัญหา เกมเรียงลำดับ หรือเกมผจญภัยสั้นๆ การเลือกประเภทที่เหมาะสมกับเนื้อหาจะช่วยให้เกมสนุกและได้ประโยชน์
วิธีการให้ Canva AI สร้างเกมให้กับเรา 1. เข้าไปที่ Canva และเลือกใช้ฟีเจอร์ AI 2. พิมพ์คำสั่งหรือ prompt อธิบายลักษณะเกมที่ต้องการ เช่น สร้างเกมตอบคำถามเกี่ยวกับแผ่นดินไหว พร้อมระบบให้คะแนน 3. รอ AI สร้างเกมและโค้ดเกมให้ 4. ปรับแต่งแก้ไขตามต้องการ หากยังไม่พอใจ หรือเกมที่ได้ควรปรับปรุงส่วนใด ให้พิมพ์แก้ไข และรอให้ AI สร้างเกมและโค้ดเกมอีกครั้งครับ
การปรับแต่งและแก้ไขเกมตามที่ต้องการ หากยังไม่พอใจ หรือเกมที่ได้ควรปรับปรุงส่วนใด ให้พิมพ์แก้ไขหรือเพิ่มเติมในส่วนที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น เพิ่มเติม เปลี่ยนสีพื้นหลังเป็นสีฟ้า พร้อมทั้งใส่ภาพกราฟิกด้านล่าง เป็นรูปภูเขาไฟ กดรูปลูกศรเพื่อส่ง และรอให้ AI สร้างเกมและโค้ดเกมอีกครั้งครับ วิธีการนำเกมที่สร้างด้วย Canva AI ไปให้นักเรียนได้เล่น หลังจากที่ทดลองและปรับแต่งเกมเป็นที่พอใจแล้ว ให้กดปุ่ม Use in a Design แล้วกดปุ่ม Publish Website หลังจากนั้นในช่องด้านล่าง หัวข้อ Site Address จะมีข้อมูลไซต์หรือลิงก์ที่สามารถส่งให้กับนักเรียนได้ ซึ่งสามารถแก้ไขชื่อไซต์ได้โดยกดปุ่มดินสอข้างๆ แล้วกดปุ่ม Publish ด้านล่าง หลังจากนั้นเว็บไซต์เกมที่สร้างจะปรากฏขึ้นมา คุณครูสามารถกดปุ่ม Copy ด้านข้างชื่อ เพื่อส่งให้นักเรียนเล่นเกมที่สร้างได้ และคุณครูยังสามารถทดสอบการเล่นเกมบนเว็บไซต์จากปุ่ม View เว็บไซต์ได้ครับ
คุณครูลองสร้างเกมจาก Canva AI ดูนะครับ สวัสดีครับ